ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่ของรัฐไทยต้องต่อสู้กับลัทธิคอมมิวนิสต์ที่แพร่ขยายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย กลุ่มทหารป่าที่จับอาวุธเข้าเข่นฆ่ากับเจ้าหน้าที่ของรัฐเกิดขึ้นทุกหย่อมยา ความรุนแรงเกิดขึ้นตั้งแต่เหนืออีสานกระทั่งใต้ ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลังเกิดเหตุการณ์ใหญ่ที่พัทลุง เมื่อกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์กว่า สามร้อย คนบุกเข้าโจมตีฐานตำรวจตระเวนชายแดน จนทำให้ตำรวจตระเวนชายแดน สิบสอง นายต้องพลีชีพ และแม่ทัพภาคที่สี่ ถึงกับต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อยิงขับไล่นั้น ถัดมาอีกเพียงราวๆสัปดาห์เศษก็เกิดเหตุการณ์ใหญ่ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในเขตงานนครศรีธรรมราชกว่า สองร้อย คน บุกเข้าโจมตีฐานปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่อยู่เพียง สิบห้า นายอยู่ในฐาน นานาสารพัดอาวุธที่ทั้งสองฝ่ายประเคนเข้าใส่กันอยู่ราวๆครึ่งชั่วโมง ฝ่ายเจ้าหน้าที่ที่ประกอบด้วยทั้งทหารและอสเสียชีวิตถึง สิบ นาย ข้างฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก็ตายเจ็บเกลื่อน ก่อนจะล่าถอยกลับยังบุกเข้ายึดสถานีรถไฟ แล้วระดมยิงเข้าใส่ขบวนรถสินค้าอย่างหูดับตับไหม้เป็นการข่มขวัญ เรื่องราว ตำนานประวัติศาสตร์ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สิบห้าต่อสองร้อย วีรกรรมสิบเอก กำระเบิดตายหมู่ ผกค.จะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เวลา สองนาฬิกาสามสิบนาที กลางดึกสงัดรอยต่อของค่ำคืนวันที่ สิบห้า ต่อเช้าวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์จำนวนกว่า สองร้อย คน ได้บุกเข้าล้อมฐานปฏิบัติการร่วม ซึ่งมีทหารจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่ ห้า กรมผสมที่ สิบห้า กองทัพภาคที่ สี่ และอส ตั้งฐานปฏิบัติการร่วมอยู่บริเวณตลาดคลองจัง ห่างจากตัวตลาดออกมาประมาณ หนึ่งร้อย เมตรตั้งอยู่ในท้องที่ตำบลนาบอน กิ่งอำเภอนาบอน โดยในฐานมีจ่าสิบเอกสุภาพสุขแก้วเป็นหัวหน้าฐาน หลังจากผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้กระจายกำลังโอบล้อมฐาน ก็เริ่มต้นเปิดฉากระดมยิงจรวด อาร์ พี จี เข้าใส่ฐานอย่างหนักหน่วง จ่าสิบเอกสุภาพสุขแก้วจึงสั่งการให้กำลังที่มีอยู่เพียง สิบห้า คนต่อสู้อย่างถวายชีวิต การปะทะเป็นไปอย่างหนักหน่วงราวๆครึ่งชั่วโมงก่อนที่ฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์จะสามารถบุกเข้าฐานปฏิบัติการและเผารถยนต์ ยี เอ็ม ซี สองคันจนกลายเป็นเถ้าถ่าน ก่อนจะมีการหามศพเพื่อนโยนใส่ในกองไฟจนร่างเพื่อนกลายเป็นเถ้าถ่าน จากนั้นจึงบุกเข้ายึดวิทยุ พี อาร์ ซี สองเครื่อง ปืน เอ็ม สิบหก สิบ กระบอก เอ็ม เจ็ดสิบเก้า สองกระบอก กระสุน เก้าพัน นัด วิทยุ เอฟ เอ็ม ห้า ห้า เครื่อง ก่อนจะล่าถอยออกไป ในขณะที่ฝ่ายเจ้าหน้าที่นั้นถูกยิงเสียชีวิตคาที่สิบศพเป็นทหารหนึ่งศพอสเก้าศพนอกนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสในขณะที่ผกค.ส่วนหนึ่งเปิดฉากโจมตีฐานปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่อยู่ที่บริเวณตลาดคลองจังนั้นกำลังผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อีกส่วนหนึ่งก็พากันไปล้อมสถานีรถไฟบังคับให้นายสุขุมสุวรรณเจริญในสถานีรถไฟคลองจังกักรถไฟขบวนต่างๆไม่ให้แล่นผ่านจนเป็นเหตุให้ขบวนรถที่สี่สิบสามกรุงเทพหาดใหญ่ต้องเสียเวลาอยู่ที่นั่นถึงสองชั่วโมงแต่หลังจากนั้นกลับมีขบวนรถสินค้าที่เจ็ดศูนย์หนึ่งจากกรุงเทพมุ่งหน้าทุ่งสงวิ่งฝ่าสัญญาณพอผ่านสถานีก็เลยถูกกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ระดมยิงเข้าใส่อย่างหนักหน่วงแต่ไม่มีใครได้รับอันตรายนายเผด็จไกรอุโคสารวัตรรถจากทุ่งสงซึ่งโดยสารมาด้วยรุดไปแจ้งร้อยตำรวจเอกเยือนวีระสุนทรรองผู้กำกับการกองกำกับการสองรถไฟทุ่งสงและแจ้งไปยังนายสถานนินจันทร์สารวัตรเดินรถทุ่งสงในเวลาต่อมาตำรวจรถไฟสิบนายร่วมด้วยกำลังของตำรวจสภอทุ่งสงและกำลังของตำรวจสภกิ่งอำเภอนาบอนและตำรวจตระเวนชายแดนเขตแปดได้ยกกำลังเข้ามาช่วยเหลือแต่เมื่อมาถึงฐานกลับปรากฏว่าที่ฐานปฏิบัติการถูกเผาราบเรียบและผกค.ได้พากันหามเพื่อนที่ได้รับบาดเจ็บล่าถอยไปแล้วจึงรีบนำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลอันประกอบด้วยจ่าสิบเอกสุภาพสุขแก้วหัวหน้าฐานปฏิบัติการอสมานพชัยโยอสวัยเนตรสุวรรณที่ปรากฏว่าอาการสาหัสกว่าเพื่อนส่วนผู้เสียชีวิตสิบรายประกอบด้วยสิบเอกนิพนธ์มูประสิทธิ์อสหับพุ่มชัยอสบุญเริ่มวิศิราชอสจรูญพิบูลอสพิชิตช่วยทองอสบุญฤทธิ์ไกลปทุมอสถาวรพรหมรักอสดุสิตประพันธ์อสสุวิทย์คชินโรจน์อสสมโชควังบุญคงโดยในเวลาต่อมานายเสน่ห์วัฒนาธรผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชและพลโทปิ่นธรรมศรีแม่ทัพกองทัพภาคที่สี่ได้รับรายงานจึงร่วมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆเดินทางเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนำศพผู้เสียชีวิตไปตั้งบำเพ็ญกุศลก่อนสั่งให้เจ้าหน้าที่ออกกวาดล้างกลุ่มผกค.กลุ่มนี้อย่างกระชั้นชิดต่อไป ในเวลาต่อมา สิบเจ็ดนาฬิกาวันเดียวกันสิบเอกสมพงษ์วิไลพรและอสโกมลหนักเกิดสองทหารกล้าที่รอดตายจากการศึกในครั้งนี้ได้ไปรดน้ำศพเพื่อนที่เสียชีวิตด้วยน้ำตาก่อนเผยถึงวีรกรรมของเพื่อนว่าขณะที่ผกค.บุกเข้ามาจ่าสิบเอกสุภาพหัวหน้าฐานได้ตะโกนสั่งให้ลูกน้องทุกคนสู้ตายห้ามถอยโดยเด็ดขาดจากนั้นทุกคนก็เข้าประจำการทันทีด้วยการยิงต่อสู้กับกลุ่มผกค.อย่างดุเดือดโดยทั้งสองผู้รอดตายยังเผยต่อไปอีกว่าหลังจากปะทะไปได้ระยะหนึ่งเพื่อนๆก็ค่อยๆทยอยตายไปทีละคนและทุกคนก็สู้จนหมดลมหายใจ โดยสิบเอกนิพนธ์มูประสิทธิ์ซึ่งอยู่ทางฐานด้านใต้ถูกยิงที่ขาและหัวไหล่ได้รับบาดเจ็บสาหัสพวกตนจึงเข้าไปลากเพื่อพาหลบหนีเพราะเพื่อนๆถูกยิงตายหมดแล้วกระสุนก็ไม่มีจะยิงต่อสู้อีกด้วยแต่สิบเอกนิพนธ์กลับไม่ยอมทิ้งฐานบอกว่าขอสู้ตายพร้อมเพื่อนขณะเดียวกันยังได้ไปเอาปืนของเพื่อนที่ถูกยิงตายไปแล้วและยังมีกระสุนอยู่มาไว้กับตัวพร้อมกับบอกให้เขาทั้งสองหลบหนีไปพร้อมกับขอระเบิดสังหารลูกเกี้ยงจากเขาไปซึ่งพอได้ระเบิดไปสิบเอกนิพนธ์ก็ไล่ให้พวกเขาทั้งสองหลบไปจากนั้นสิบเอกนิพนธ์ก็ยันกายลุกขึ้นแล้วตะโกนบอกพวกผกคว่ายอมแพ้แล้วเพราะเพื่อนๆถูกยิงตายหมดแล้วผกคสี่คนหลงเชื่อวิ่งเข้ามาจะจับตัวสิบเอกนิพนธ์สิบเอกนิพนธ์ก็แกะสลักระเบิดทันทีและพอสิ้นเสียงระเบิดร่างทั้งห้าก็กระจุยกระจายไปตามแรงระเบิดนั้นด้วยโดยนอกจากนี้ผู้รอดตายทั้งคู่ยังเผยว่าเห็นผกคลากเอาเพื่อนที่ตายมาสุมรวมกับรถ ยี เอ็ม ซี ที่เผาไฟอยู่แล้วเผาศพเพื่อนทิ้งอาจจะเพื่อไม่ให้จำศพได้จากนั้นจึงช่วยกันเผาฐานและรถจนไหม้จนหมดก่อนจะล่าถอยไปนอกจากนี้ยังมีรายงานเพิ่มเติมมาว่าพลโทปิ่นธรรมศรีแม่ทัพกองทัพภาคที่สี่ได้สั่งการเพิ่มเติมให้หน่วยนาวิกโยธินออกกวาดล้างผกคกลุ่มนี้เป็นพิเศษแล้วโดยนอกจากนี้ยังมีรายงานว่าความรุนแรงในพื้นที่ที่เกิดจากกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นั้นเกิดในหลายย่อมหญ้าของภาคใต้โดยย้อนหลังไปเมื่อเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พันตำรวจตรีบุญเลิศจันทบรรจงสารวัตรสภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาได้เดินทางพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกหกนายด้วยรถยนต์เพื่อจะไปประชุมและรับเงินเดือนที่กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาโดยมีสิบตำรวจเอกสวัยจันทองเป็นพลขับ เมื่อรถวิ่งมาถึงหลักกิโลเมตรที่สี่สิบบนถนนสายเทพานาทวีบริเวณบ้านควนหมาแหง่นท้องที่อำเภอนาทวีปรากฏว่ามีกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ประมาณเจ็ดสิบคนดักซุ่มอยู่ข้างทางได้เปิดฉากยิงถล่มเข้าใส่รถอย่างหนักหน่วงพันตำรวจตรีบุญเลิศจึงสั่งให้ลูกน้องทุกคนกระโจนลงจากรถยิงต่อสู้อย่างดุเดือดโดยขณะที่ต่อสู้กันนั้นปรากฏว่าพันตำรวจตรีบุญเลิศโชคร้ายถูกกระสุนปืนของฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เสียชีวิตคาที่ส่วนตำรวจอีกหกนายที่เหลือล้วนได้รับบาดเจ็บสาหัสอันประกอบด้วยร้อยตำรวจโทชัยชนชัยคำมาจ่าสิบตำรวจปฐมจิตธนาธรรมสิบตำรวจเอกสวัยจันทองสิบตำรวจโทไพฑูรย์หนูเสือพลวิโรจน์อ่อนวัดและพลวิเชียรสังสกุล โดยระหว่างการยิงต่อสู้กันนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยิงต่อสู้ได้วิทยุขอความช่วยเหลือไปยังตำรวจสภ.นาทวีซึ่งอยู่ห่างไปประมาณแปดกิโลเมตรหลังจากนั้นกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.นาทวีร่วมกับกำลังหน่วยปฏิบัติการพิเศษจึงรีบรุดเข้ามาช่วยเหลือผกค.จึงพากันล่าถอยหลบหนีเข้าป่าไปจึงมีวิทยุขอเฮลิคอปเตอร์จากตชด.สงขลาเพื่อช่วยมารับศพและผู้ได้รับบาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่ ต่อมาความทราบถึงนายอารามเอี่ยมอรุณปลัดจังหวัดและพันตำรวจเอกประเสริฐบุรณวิทย์ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลารีบรุดมาตรวจสอบที่เกิดเหตุและไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บส่วนศพของพันตำรวจตรีบุญเลิศจันทร์บรรจงได้นำไปบำเพ็ญกุศลที่กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาและในเวลาต่อมา สิบสามนาฬิกาวันเดียวกันนั่นเองจ่าสิบตำรวจปฐมจิตธนาธรรมซึ่งถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ได้ขาดใจตายพลีชีพไปอีกคนเพราะทนบาดแผลไม่ไหว โดยเจ้าหน้าที่ที่รอดพ้นจากการถูกยิงในครั้งนี้ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าระหว่างที่กลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ออกมาซุ่มโจมตีนั้นเห็นอย่างถนัดตาว่ากลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มนักศึกษาวัยรุ่นเท่าที่สังเกตมีผู้หญิงถึงห้าคนส่วนตัวหัวหน้าที่สั่งการนั้นไว้หนวดยาวเฟิ้มมีแผลเป็นที่ใบหน้าพูดจาฉะฉานหัวเราะกันอย่างครื้นเครง แต่เหตุการณ์ความไม่สงบจากการกระทำของกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในเขตงานนครศรีธรรมราชก็ยังไม่หยุดหย่อนการกระทำเกิดขึ้นในหลายรูปแบบแม้กระทั่งการนั่งรถ ยี เอ็ม ซี ถึงสองคันบุกเข้าไปในกองร้อยแล้วระดมยิงจนทั่วฐาน โดยมีรายงานเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทางกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนเขต แปด อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับวิทยุรายงานด่วนจากกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามตั้งอยู่บ้านหัวสะพานห่างจากสถานีรถไฟบ้านซ่อง สอง กิโลเมตรห่างจากสภ.เวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีราวๆสามกิโลเมตรว่ามีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ไม่ทราบจำนวนแต่งกายในชุดสีเขียวนั่งรถ ยี เอ็ม ซี สองคันบุกเข้ามาในกองร้อยระดมยิงปืนกราดไปทั่วบริเวณค่ายซึ่งขณะนั้นมีตำรวจตระเวนชายแดนในค่ายเพียงไม่กี่คนเนื่องจากส่วนใหญ่เดินทางไปประชุมที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนเขต สิบเอ็ด และไปรับเงินเดือนด้วยตำรวจตระเวนชายแดนที่เหลืออยู่ในค่ายยิงต่อสู้อย่างถวายชีวิตแต่ก็ไม่สามารถต้านทานกำลังที่มากกว่าของผู้ก่อการร้ายไว้ได้ถูกยิงเสียชีวิตคาฐานสามนายประกอบด้วยสิบตำรวจโทวิจิตรกาบเกิดสิบตำรวจเอกบุญมีเหมเดโชและอีกนายที่ยังไม่ทราบชื่อนอกจากนั้นยังมีตำรวจได้รับบาดเจ็บอีกสี่นาย ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้จุดไฟเผาอาคารกองร้อยและเอกสารต่างๆจนได้รับความเสียหายก่อนจะล่าถอยหลบหนีไป หลังได้รับรายงานพันตำรวจโทสุดินสิงหรานายุทธยาผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตแปดนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนขึ้นเฮลิคอปเตอร์และยังมีเครื่องบินปอตเตอร์อีกหนึ่งเครื่องเดินทางเข้าไปยังที่เกิดเหตุเพื่อไล่ล่ากลุ่มผู้ก่อการร้ายกลุ่มนี้ในทันที กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel